ส่วนการจัดการกับ มิจฉาชีพที่กินเงินคนไทยผ่านสแกมผ่านการฉ้อโกงอาชญากรรมออนไลน์ รวมไปถึงนี่เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาในกัมพูชาด้วย วันนี้นายกรัฐมนตรีเดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไปแถลงผลปฏิบัติการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ เนี่ยโอ้โหนี่ยืนอยู่นี่ม้าบัญชีม้า
อ๋อใส่หน้ากากด้วย
ใส่สูทด้วย
ค่ะ
ให้รู้เลยว่าเป็นบัญชีม้า
<chuckles>
นะตัดวงจรซิมเสาสายเสา นะสัญญาณตรงชายแดนนะแล้วก็มีการตรวจยึดตรวจจับนะกี่แก๊งกี่เครือข่ายเป็นเงินเท่าไหร่ยังไงนะในช่วงที่ผ่านมา เนี่ยครับก็มีการ แถลงผลปฏิบัติงานเบื้องต้นหลังประกาศสงครามสแกมเมอร์ นะที่มีการประกาศไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
นะรวมพลังคนไทยต้านภัยสแกมเมอร์นี่เป็นการอัปเดตความคืบหน้า
ค่ะ
นายกอนุทินนี่บอกว่าอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เป็นภัยคุกคามที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน ทุกระดับคนทำงานแม่ค้าแม่ขาย แม่บ้านพ่อบ้านชาวบ้านเยาวชนผู้สูงอายุ นะเผลอไปไว้ใจรับโทรศัพท์ นะถูกฉ้อโกงอันนี้ภาครัฐไม่ได้นิ่งนอนใจ และก็ความเสียหายจากสแกมเมอร์มันไม่ใช่แค่เม็ดเงิน มันหมายถึงความเชื่อมั่นของประชาชนของประเทศของระบบเศรษฐกิจของการค้าการลงทุนด้วย เพราะฉะนั้นการประกาศสงครามกับสแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติ แล้วมีการลงนามบันทึกความเข้าใจ 15 หน่วยงานหลักไปเรียบร้อย อุดช่องโหว่ทางการเงินตัดเส้นทางการเงิน จากรับเปลี่ยนเป็นรุกไล่แล้วทีนี้ แล้วที่ผ่านมาได้อายัดทรัพย์ไปหลายหมื่นล้าน เพิกถอนวีซ่า ผลักดัน ผู้เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนะ ส่งตัวให้กับประเทศที่เกี่ยวข้องมีการเพิกถอนสัญชาติด้วยจัดการกับบัญชีม้าได้จำนวนมาก แล้วนอกจากนี้นายกอนุทินได้กล่าวด้วยนะฮะว่า ได้กำชับให้ผู้บังคับบัญชาทุกหน่วยดำเนินการอย่างเต็มที่ ย้ำว่าเรื่องนี้เคลียร์ไม่ได้ แล้วจะไม่มีการเคลียร์ ลองไปฟังเพิ่มเติมจากนายกพูดบนเวที
ให้รัฐบาลจึงได้ประกาศสงครามกับสแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติ ได้กำชับให้ผู้บังคับบัญชาของทุกหน่วยงานได้ทำงานอย่างเต็มที่ในภารกิจนี้ และขอความร่วมมือว่าหากท่านใดมีข้อมูลว่ามีนักการเมืองหรือเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปพัวพัน ขอให้ส่งข้อมูลถึงผู้บังคับบัญชาในหน่วยงาน ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ ที่จะ ดำเนินการเรื่องนี้โดยตรง แต่ในฐานะนายกรัฐมนตรี อย่างที่ผมเรียนนะครับ เรื่องนี้เคลียร์ไม่ได้เรื่องนี้ไม่มีการเคลียร์ เรื่องนี้ทำงานดูจากพฤติกรรมพฤติการ และ ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญไม่ดูชื่อถ้าชื่อคนไหนโผล่ออกมาก็คนนั้นที่จะต้อง ถูกดำเนินคดีอย่าง เฉียบขาดและเด็ดขาดไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้น ขอให้ความมั่นใจนะครับว่ารัฐบาลจะให้ความคุ้มครองผู้แจ้งเบาะแสอย่างเต็มที่ได้กำชับให้
รวมพลังคนไทยต้านภัยสแกมเมอร์นะและได้มีการตั้งวอร์รูมโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ศูนย์ต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสถาบันการเงินนะเครือข่ายมือถือกลต.ปปง.กสทช.มาร่วมปฏิบัติงานที่วอร์รูมเลยและที่ผ่านมาก็มีการยึดอายัดนะเงินแล้วนำส่งคืนผู้เสียหายไปแล้วกว่า300ล้าน นะถ้าไปดูกราฟิกที่มีการนำเสนอนะครับ สรุป Money Cashback คืนเงินผู้เสียหายจากอาชญากรรมออนไลน์ นะติดตาม คืนเงินให้ผู้เสียหายไปแล้ว322ราย เป็นเงิน312ล้านบาท
ค่ะ
นี่ครับอันนี้เบื้องต้นแล้วเงินที่ยึดอายัดไว้เนี่ยอีกส่วนหนึ่ง แล้วมีการดำเนินคดีอย่างเมื่อวันก่อนเนี่ยก็มีการออกหมายจับบุคคลสำคัญในกัมพูชาแล้วก็การตามยึดอายัดทรัพย์สินเพิ่มเติมแล้วที่นายกประกาศบนเวทีเมื่อสักครู่ใครมีข้อมูล ส่งมาได้เลยไม่ดูว่าชื่อเป็นใครดูที่ว่ามีหลักฐานมีข้อมูลจัดการหมดแน่นอน นี่เป็นนิมิตหมายที่ดีเลยฮะ